ชีวิตที่เหลือเหลือทำให้ดีจะได้ไหม แล้วไม่นานจิตใจจะเต็มเหมือนเดิม เก็บชีวิตที่เหลือเหลือทำให้ดีจะได้ไหม แล้วไม่นานจิตใจจะเต็มเหมือนเดิม คุณหนุ่มผู้ไทยส่งแก้วน้ำมาให้ ส่งยกมือชู่ๆมาให้ ส่งข้อศอกชนกันมาให้ ขอบคุณนะคะที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกัน บูโดกันคาราโอเกะ รักเธอไม่มีหยุด เนี่ยเพลงนี้ชอบมากเลย ไม่รู้ว่าจะร้องได้ไหม ไม่รู้อาจจะผิดคีย์ รักเธอไม่มีหยุด มองไม่ค่อยเห็นตัวหนังสือ จาก จากกันจึงรู้ความจริง ไม่มีแล้วใคร ที่จะรักฉันและจริงใจ เทียบเท่าเธอได้เลยคงไม่มี กลับมาเพื่อทวงคำสัญญา จากคนคนหนึ่งซึ่งเคยรักกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมากับฉัน เธอไม่มีวันทอดทิ้งให้ฉันเดียวดาย อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอที่สุด อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักเธอที่สุด รักเธอไม่มีวันหยุด พูดจากส่วนลึกสุดใจ อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักยังรักเธอ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน รู้หรือไม่ว่าฉันต้องการเธอ อดีตที่ฉันเคยทำให้เธอช้ำใจ ขอโทษเถิดนะถ้ายังไม่ สายเกินไปโปรดอภัยให้กัน กลับมาเพื่อทวงคำสัญญา จากคนคนหนึ่งซึ่งเคยรักกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมากับฉัน เธอไม่มีวันทอดทิ้งให้ฉันเดียวดาย อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอที่สุด อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักเธอที่สุด รักเธอไม่มีวันหยุด พูดจากส่วนลึกสุดใจ อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักยังรักเธอ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน รู้หรือไม่ว่าฉันต้องการเธอ หากเธอต้องการฉันจะเหลือใครอีกแล้ว เฝ้ารอจนป่านนี้ยังไม่มีเลยวี่แวว หรือว่าเธอมีใครแล้วจึงไม่ห่วง ไม่เหลือเยื่อใยอีกแล้ว อยากให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึงเธอที่สุด อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักเธอที่สุด รักเธอไม่มีวันหยุด พูดจากส่วนลึกสุดใจ อยากให้เธอรู้ว่าฉันยังรักยังรักเธอ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน รู้หรือไม่ว่าฉันต้องการ แต่ตอนนี้เธออยู่ไหน รู้หรือไม่ว่าฉันยังรักเธอ